สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง วิโรจน์อัดยับแบบเรียนป .ห้า สอนเด็กยอมจำนน ยอมรับชีวิตกินข้าวเปล่าคลุกน้ำปลา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อดีตกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร ได้โพสต์ข้อเขียนเรื่อง เราควรปล่อยให้เด็กไทยยอมรับสภาพการกินข้าวคลุกน้ำปลาจริงๆหรือ โดยมีเนื้อหาดังนี้ มีคนส่งเนื้อหาในหนังสือเล่มหนึ่งมาให้ผมอ่าน น่าจะเป็นหนังสือชื่อว่า ชีวิตมีค่า ภาษาพาที ชั้นป .ห้า บทที่เก้า ผมอ่านแล้วรู้สึกไม่เห็นด้วยอย่างมาก เพราะลำพังการปล่อยให้เด็กกินข้าวกับผัดผักบุ้งและไข่ต้มหนึ่งซี่ โภชนาการเพียงเท่านี้ ก็ไม่เพียงพอต่อการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆอยู่แล้ว แต่หนังสือเล่มนี้ยังคงมีเนื้อหาสอนให้เด็กยอมจำนนต่อโชคชะตา ยอมรับสภาพการกินข้าวเปล่าราดน้ำปลา หรือข้าวเปล่าคลุกกับน้ำผัดผักบุ้ง เข้าใจหรือยังครับว่าทำไมหลายสิบปีที่ผ่านมา โดยเฉลี่ยแล้ว ผลการประเมินประสิทธิภาพในการเรียนรู้ระดับสากลของเด็กไทย ไม่ว่าจะเป็น พี ไอ เอส เอ หรือ ที ไอ เอ็ม เอส เอส จึงมีแนวโน้มลดต่ำลงเรื่อยๆ ประเทศไทยควรลดงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธที่ไม่จำเป็น และแพงเกินจริง นำมาจัดสรรเป็นสวัสดิการให้กับเด็กๆ พร้อมกับการปรับปรุงโรงเรียนทั้งหลักสูตรที่ยืดหยุ่นคืนเวลา ให้กับครูและนักเรียน ลดการสอบ ลดการบ้าน ปลดภาระงานธุรการ เพื่อคืนครูสู่ห้องเรียน เพิ่มงบประมาณอาหารกลางวัน มีสวัสดิการรถโรงเรียน มีการปรับปรุงความปลอดภัยภายในโรงเรียน มีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ครบครัน ยกเลิกอำนาจนิยมภายในโรงเรียนและอื่นๆ งบประมาณของกระทรวงกลาโหมที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท จนปัจจุบันแตะระดับ สองแสน ล้านบาทต่อปี ประชาชนตอบไม่ได้เลยว่า ประชาชนได้รับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างไร เด็กๆที่เป็นอนาคตของชาติ ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากรัฐบาลเพิ่มขึ้นในแง่ไหนบ้าง ประชาชนต้องการอาชีพ ต้องการอาหาร เลิกผลาญซื้ออาวุธได้แล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ